และก็ต้องยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jasmine Studio ช่องสาระความรู้และความบันเทิง ที่จะเสิร์ฟให้สำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ เดจาวู และถ้าหากเราจะพูดถึงเรื่องราวต่างๆ หรือแม้แต่สถานที่นั้นๆ ที่เรามักจะมีความรู้สึกว่าเราเคยทำสิ่งนี้ หรือเคยมาที่นี่มาก่อน แต่ไม่สามารถจดจำได้ว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อได้ว่าท่านผู้ชมหลายๆท่าน ก็คงที่จะเคยเป็น และก็คงจะนึกถึงคำว่าเดจาวูใช่ไหมครับ ซึ่งคำว่าเดจาวูนั้นเป็นคำศัพท์ที่ใช้ครั้งแรก โดยนักจิตวิทยาชาวฝรั่งเศส ที่เขาให้ความหมายกับมันว่า มันเป็นปรากฏการณ์แปลกประหลาด ที่สามารถทำให้มนุษย์อย่างเรา สามารถมีความรู้สึกราวกับว่าเคยประสบพบเจอกับเรื่องราว และเหตุการณ์พวกนี้มาก่อน ทั้งๆที่สิ่งเหล่านี้มันอาจจะเพิ่งเคยเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนั่นเองครับ และปรากฏการณ์นี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นปริศนาของโลกเลยก็ว่าได้ เพราะถึงแม้จะมีทฤษฎีคาดเดาที่รองรับอยู่มากมาย แต่ก็ยังไม่เคยได้รับการพิสูจน์ หรือสามารถยืนยันสาเหตุของการเกิดเดจาวูได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เสียทีนั่นเองครับ และอาการของการเกิดเดจาวูนั้น สามารถเกิดได้ตอนที่กำลังหลับ หรือกำลังตื่นอยู่ ซึ่งอาการเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นบ่อยในกลุ่มของวัยรุ่น ซึ่งคนกลุ่มนี้มักจะมีปรากฏการณ์การเกิดเดจาวูอยู่บ่อยครั้ง จนทำให้รู้สึกแปลกประหลาดกับสถานที่ต่างๆ ที่ดูเหมือนจะคุ้นเคยหรือแม้กระทั่งผู้คนที่ไม่เคยเจอมาก่อน แต่กลับมีความรู้สึกว่าพวกเขาเคยมาที่นี่ และเคยเห็นพฤติกรรมของบุคคลเหล่านี้แล้วนั่นเองครับ และด้วยปริศนา และยังไม่มีข้อพิสูจน์กับการเกิดเดจาวูได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้ผู้คนส่วนมากได้ตั้งทฤษฎี ความน่าจะเป็นไปได้เกี่ยวกับเดจาวูไว้อย่างมากมาย ก็อย่างเช่น ทฤษฎีอดีต นั่นก็คือสิ่งใดก็ตามที่เคยเกิดขึ้นไปแล้วในอดีตของเรา มันจะย้อนกลับมาเกิดซ้ำอีก จนทำให้รู้สึกว่าเคยเห็น หรือเคยมาที่นี่มาก่อนนั่นเองครับ หรืออาจจะเป็นทฤษฎีที่สอง นั่นก็คือการเกี่ยวข้องกับพลังจิต ซึ่งพวกเขามีความเชื่อว่าปรากฏการณ์ของเดจาวูนั้นจะเป็นในรูปแบบของพลังจิตชนิดหนึ่ง ที่สามารถรู้อนาคตล่วงหน้า คล้ายตาทิพย์ และรวมไปถึงการทำนายโชคชะตา หรือศาสตร์การดูดวงต่างๆ นั่นก็มาจากจุดเริ่มต้นของพลังจิต หรือปรากฏการณ์ของเดจาวูนั่นเองครับ หรืออาจจะเป็นทฤษฎีที่สาม นั่นก็คือจักรวาลคู่ขนานนั่นเองครับ ซึ่งพวกเขาเหล่านี้มีความเชื่อว่าโลกคู่ขนาน หรือจักรวาลคู่ขนานนั้น คือจักรวาลที่ดำเนินไปพร้อมกับจักรวาลที่เราอยู่ณปัจจุบัน ซึ่งบางครั้งอาจจะมีการผันผวนของมิติเวลาเหล่านั้น จึงทำให้ทุกเหตุการณ์ที่เรามีสองตัวเลือก จะเกิดโลกคู่ขนานสองโลก และแน่นอนครับว่ามันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เรามีความรู้สึกแปลกประหลาด เหมือนเคยมาที่นี่ หรือเคยพบเจอกับสิ่งของเหล่านี้มาก่อนนั่นเองครับ หรืออาจจะเป็นทฤษฎีสุดท้าย นั่นก็คือการคิดไปเอง ซึ่งตามแนวคิดหลักของนักวิทยาศาสตร์ เขาได้อธิบายไว้ว่า บางครั้งสมองของคนเราก็สามารถแปลข้อมูลผิดพลาดได้ชั่วขณะ จึงทำให้จิตใต้สำนึกสั่งการไปว่า สถานที่นี่หรือบุคคลที่เพิ่งเคยพบเจอเหล่านี้ เราเคยเห็น หรือเคยมาที่นี่มาก่อนนั่นเองครับ แต่ท่านผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่า ทฤษฎีเหล่านี้มันก็แค่เป็นการคาดเดา และบวกกับการนำความเชื่อต่างๆมาผสมรวมกัน จนทำให้เกิดทฤษฎีความน่าจะเป็นไปได้ของผู้คนบางส่วนเท่านั้น และด้วยเหตุนี้จึงทำให้นักวิทยาศาสตร์ได้รีบเร่ง หาข้อสรุปกับการเกิดเดจาวู เพื่อที่จะทำให้คนทั้งโลกได้รู้ว่า สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร และมันมีอันตรายกับมนุษย์หรือไม่นั่นเองครับ จึงทำให้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ได้มีการตั้งทฤษฎีความน่าจะเป็นไปได้อยู่มากมาย แต่ก็มีทฤษฎีหนึ่งที่สามารถอธิบายเกี่ยวกับการเกิดเดจาวูได้อย่างละเอียด และก็มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด นั่นก็คือทฤษฎีของการทำงานของระบบสมอง ที่สั่งการความนึกคิดของมนุษย์ที่ผิดพลาดนั่นเองครับ ซึ่งทฤษฎีนี้เป็นการอธิบายการเกิดปรากฏการณ์ของเดจาวู ที่มีการทำงานผิดพลาดของสมองของมนุษย์ คล้ายๆกับการเกิดโรคลมชัก เพราะเมื่อไหร่ที่ระบบสมองทำงานผิดพลาดชั่วขณะ มันจะส่งผลให้สมองส่วนที่ใช้จำกับสมองส่วนที่จะต้องใช้ในส่วนของการที่จะระลึกนั้น มันจะทำงานพร้อมกัน จนทำให้สมองมีการรับรู้ผิดพลาด และมีการคิดไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตนั่นเองครับ หรืออาจจะเป็นอีกทฤษฎีของศาสตราจารย์ชาวสกอตท่านหนึ่ง ที่ได้อธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์ของเดจาวู ว่ามันเกิดขึ้นได้จากที่สมองตรวจเช็คความทรงจำของเราใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ และเพื่อที่จะยืนยันกับทฤษฎีนี้ ศาสตราจารย์ท่านนี้จึงได้ทำการสร้างชุดการทดลอง เพื่อที่จะดึงปรากฏการณ์ของเดจาวูของผู้ร่วมทดลองออกมา โดยวิธีการนั้นพวกเขาจะทำการบอกชุดคำศัพท์ให้กับผู้ร่วมทดลองเหล่านั้น โดยคำศัพท์เหล่านั้นจะมีความหมายที่เกี่ยวข้องกัน แต่ในชุดคำศัพท์จะไม่มีคำที่เป็นจุดเชื่อมโยงของคำศัพท์เหล่านั้นนั่นเองครับ ก็อย่างเช่น bed ที่แปลว่าเตียง ส่วน night ที่แปลว่ากลางคืนนั่นเองครับ และในชุดของคำศัพท์เหล่านี้ก็จะไม่มีคำว่า sleep หรือว่านอนหลับที่เป็นจุดเชื่อมต่ออยู่ในนั้น และหลังจากที่พวกเขาได้บอกชุดคำศัพท์แก่ผู้เข้าร่วมทดลองจนเสร็จ ทีมนักวิจัยก็เลยถามกลับไปว่า พวกคุณได้ยินคำศัพท์ที่ประกอบด้วยตัวอักษร S หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับว่าคำตอบของผู้เข้าร่วมทดลองทุกคนกลับบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ แต่หลังจากที่ทิ้งช่วงไปสักพัก ทีมนักวิจัยก็เลยถามคำถามเดิมแก่ผู้เข้าร่วมทดลองอีกครั้ง แต่ในคราวนี้ผู้ร่วมทดลองทุกคนกลับตอบกลับมาว่าพวกเขาได้ยินคำว่า sleep ในชุดคำศัพท์เหล่านั้นด้วย และหลังจากที่ทีมนักวิจัยได้บอกกลับไปที่ผู้เข้าร่วมทดลองไปว่าในชุดคำศัพท์เหล่านี้มันไม่มีคำว่า sleep มาก่อน จึงทำให้พวกเขาเหล่านั้นเริ่มคิดไปเองว่าเคยได้ยินคำคำนี้จริงแล้วหรือไม่ และเริ่มมีอาการสับสนเกี่ยวกับปรากฏการณ์แปลกๆที่มันเกิดขึ้นไวมาก จนพวกเขาไม่สามารถแยกแยะได้ว่าคำว่า sleep มันไม่เคยมีมาก่อนในชุดคำศัพท์ของพวกนี้นั่นเองครับ และนี่ก็คืออาการที่เรียกว่าเดจาวูที่นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการทดลองกับพวกเขาเหล่านั้น และในผลของการทดลองในครั้งนี้ จึงได้ผลสรุปว่าส่วนของสมองของคนเหล่านั้นจะทำงานมากที่สุดนั่นก็คือส่วนของการตัดสินใจไม่ใช่ความทรงจำจึงทำให้พวกเขาได้ข้อสันนิษฐานว่าสาเหตุที่สมองส่วนดังกล่าวได้สร้างความรู้สึกเดจาวูขึ้นมานั้นก็เพราะว่าสมองได้ตรวจเช็คความทรงจำของเขาอีกครั้งเพื่อตรวจสอบหาข้อผิดพลาดและเมื่อมันพบว่ามีข้อมูลที่ไม่สอดคล้องกันสมองจะทำการแก้ไขให้ถูกต้องและหลังจากนั้นมันจะทำให้พวกเขาได้รู้สึกราวกับว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วทั้งที่มันจะเพิ่งเคยเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนั่นเองครับ แต่ถึงอย่างไรแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าทฤษฎีนี้อาจจะดูน่าเชื่อถือมากที่สุดในณตอนนี้แต่อย่างไรก็ตามก็คงที่จะต้องเก็บเกี่ยวข้อมูลอีกมากมายถึงจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าทฤษฎีนี้มีความน่าจะเป็นไปได้หรือถูกต้องมากที่สุดและถ้าหากในอนาคตเราได้ผลสรุปที่ชัดเจนมากขึ้นกว่านี้หรือสามารถพิสูจน์ได้ว่าทฤษฎีนี้เป็นความจริงแล้วเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเราสามารถไขปริศนาลึกลับอีกอย่างหนึ่งของโลกได้แล้วนั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวต่างๆของการเกิดเดจาวูที่นักวิทยาศาสตร์ได้ตั้งข้อสรุปและความน่าจะเป็นไปได้ให้กับเราได้เพียงเท่านี้นั่นเองครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับข้อมูลเหล่านี้ยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับและสุดท้ายนี้ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้แก่ช่อง Jasmine Studio ด้วยนะครับแล้วเราค่อยเจอกันใหม่สำหรับ part หน้าบ๊ายบายครับผมจุกกู